อันนี้เป็นเงินที่เขาใส่บาตรมาทำบุญด้วยครับ นี่ฮะที่ตักบาตรเมื่อเช้านะครับ งานชาวพิจิตรรวมใจเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ก็กรรมการกำลังนับอยู่นะครับ
นับนับไปเรื่อย
นับนะกำลังนับ
ๆ
นี่ต้องขอขอบคุณชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่ ได้ทำบุญกับมูลนิธินะครับ
มีไหมแบงค์ห้าสิบตอนนี้ห้าสิบเจ็ด
เงินที่ได้วันนี้เราจะใช้จ่ายในซื้อของมาแจกชาวบ้านในวันที่เจ็ดสิงหานะครับ
ถ่ายหน้ากรรมการไว้ด้วยนะครับ เพราะกรรมการนับเงินครับ